เชี่ยทวิตเตอร์เฟสเจอทวิตเตอร์เฟส
หาย แล้วเล่นตัวกระโดดกับพี่ไอซ์อีกแล้ว
โอ้ย
พี่ไอซ์ด่ากูอีกแล้ว กำลังจะดีใจเลยพี่ไอซ์ไม่เล่นตัวกระโดดแล้วเฮ้ย
พี่ไม่รอท้อนผมก่อนนะค่อยปรับให้
มึงท้อนไม่แล้ว
ก็แบบว่าเซน
ไม่หมายหมายถึงว่าแบบเชนซี
นานสุดๆอ่ะ
แล้วประเด็นคือกูอัพหนึ่ง
มึงท้อนไปแล้วไงเลยว่าไปเลย
สวยสวยดีละมันเสียแฟด
อ่ะ
ดีมาก
ยังไงก็แฟดอยู่ดี แต่ซีซีเราไม่ได้นานขนาดนั้น
ใช่ พี่ไอ้มาช้าไงไม่งั้นตายไปละ อืม
มันตาย
เออแต่ก็ยังไม่ได้คีย์เพลงเลยใช่ไหมนะ
มาทำไมกูมาทำไม เดินออกไป
เมื่อกี้ดิวจบตอนนี้มันไปแล้วนะพี่
เอา
ไอพี่ก็ไปแล้วเหมือนกัน
พี่ๆทั้งสามเออ ผมก็น่าจะไปตาม
โอเคครับ
ขอเล่นด้วยมากกว่า
แม่งเอ้ย ตาย
อ่ะกูว่าแล้วมั้ง
วันนี้แม่งเข้าสูตรเป๊ะเลยว่ะ
กูแบบมองกูมองเลเวลไว้แล้วอะว่าตัวนั้นตายปุ๊บเวลสองกูเข้าแม่ง
อืม วันนี้แม่งเข้าสูตรว่ะ
นานเลย
ที่ผมผมผมเล่นจินอ่ะไม่นับวาลาดนะเล่นจินชนะห้าตาติด
ดื้อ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 
ตีตีดิวตี
ดื้อดื้อ
เอ้ยมันมันมันเสียแฟดตอนไหนวะ
บวก บวกตัวเอง
ดื้ออ้าว
มันไม่แฟดมันห่วง แฟดกูว่าแฟดตามอ่ะ
โอ้
มันน่าจะรู้มั้ง
แต่เวนก็ไม่ได้แฟดเนาะ
เป็นแฟดดี
โอเค
อ้าว อะไรเนี่ย
กูอยากได้อีกร้อยหนึ่งอะ
แต่บาทแบน อยู่อยู่ก่อน
เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยดิวนี่มึงทำที่อะไรเนี่ย
กู skill ลด minion ตัวหลังไง
มันได้มึงโป๊เอาเงินเหรอ อุ้ย
มาตีได้ปะ
ไปละกลับ
โอ้ย
แล้วกูจะ skill ทิ้งไว้ให้ minion ตัวหลังให้มึงแบบว่าเล็งให้เด้งโดนมันอ่ะ
ดีอ่ะมันน่าจะหมด
ได้ยากอยู่มันต้องให้คลิปตัวหน้าแตกก่อน แต่กูทำได้
อ้าวมันเอาคลิปตรงนี้ไปแล้วเหรอ
เอ้า
From the root you back in bo
หน้ามันปากปอดให้เหี้ยกากัดเหรอวะ
อ๋อ มันผลักมึงพอดีเหรอ
ใช่ด้วย
อืม
เอ้าตีโดนไก่อีก เลยจะเชื่อ
รู้วิธีแก้มึงแล้วดิ
เนี่ยตีแล้วนะ
จริง
กลางหายกลางหาย
ดูจะเฟดไปดิ ไม่บวก พี่ไฟเหลืองสวย เจ็บโจรเนี่ยดี มาทำไมฮะ
แล้วคนรอซ้อนอยู่พี่ไออยู่ตรงนั้นนะ
เออ ห้าสี่คนละเราอะ
แต่มันจะใส่ป้อมกูตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวทะเลลงมาแล้ว
อืมแม่งเอ้ย
ตีโคตรไว
มันหลบเหี้ย
อะไรวะ ทำไมทุบไม่ตายสักทีเป็นเหี้ยอะไร
ต้องครึ่งหลอดก่อน เราจะไปหกก่อนมันปะวะ
เดี๋ยวไป เช็คอันไดแป๊บนึงนะ บอกใครวะ
เอ้าแม่งเพิ่งตีแรง
อืม
ที่บอกขนาด
แม่งเอ้ยเสือกเข้าป้อม
ตายก็ได้ เมื่อกี้คลิปพี่อาจจะมีออกกู
เลนบนกด
กลางหายกลางหายกลางหายไม่มีตีตีห้าสิบ
เลนบนกดกดไว้ละ
ไปอันใด เดี๋ยวเกียร์แป๊บนึง
เวลหกแล้วเว้ย
เหี้ยเปลือนตีโอ้โห ไล่ไล่
เปิดตีหาเปิดตีหาแม่มึงอะ เปิดตีหาแม่มึงอะ
เปิดตานี่มีเปิดตาปิดตาด้วยมั้ย
โอ้โหฟิตไม่ขึ้นเลย
เปิด มึงเปิดตากูกูปิดตามึงจบ
เคาน์เตอร์จัดจาน
จริง
อยู่ไหนวะ
โดนนัดเดียว
ก็ประมาณเกือบหนึ่งนาทีที่แล้ว อ่าย้อนได้ย้อนได้ เราไปพี่
ไหวไหวไหว
อุ้ยพี่ไอ้ไหวชิว
ไหวสบายไม่ต้องไม่ต้องช่วยแล้ว
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ต่อไปป่ามันจะมาล่างเยอะ
กูนี่เอง
อุ้ยแม่งเอ้ย
เอาไม่ใช่ สัตว์ตกใจให้เปิดหัวนึกว่าจะเข้ากู
เอ้ยป่ามาแล้ว
อืม
ตอนล่างได้จะเลือดครึ่งหลอดวะไหวป่าวะดู
มันเอ๋อเหี้ยอะไรนี่เดินพ่อมึง เห็นกูไม่เห็น
เฮ้ยมันเอออะไรอ่ะ ป่ามันอยู่นี่นะ
ไอ้เบือก
หวาน
ไฟเหลืองเหรอกดแค่กด
ป่ามันมานี่แล้ว
W จริง
กูอุตส่าห์เตือนให้ไปฟาร์มเสียเวลา ไปเลย
อุ้ย ยังไงยังไงพี่ไอ้ปิดไหม
ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย อ้าวเหี้ย
พี่ไอ้ปิดไหมพี่ไอ้ปิดไหม
กูโดนขัด
รอพี่ไอ้อยู่
ปิดดิ
ไป
ยูโนเติมไว
เติมไวแต่เลนกลางกูแตกแน่
จริง
ส skill เรามีแต่ skill เติมเนี่ย ulti กูก็เติมเลย
แม่เลนบนก็เติมได้อะดูมา
เดี๋ยว เดี๋ยว teamfight ก็คือพี่ไอ้ลอยเข้ากวนตีตามไม่งั้นไม่มีที่อะไร
จริง
แต่มันจะมีช็อตฮ่าๆอย่างหนึ่งใช่ พี่ไอ้ลงไปล่างกูจะไปเลนบนอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ไม่มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยถ้าพี่ถ้าพี่ไม่เวอร์
อืมคิดดีๆ
เฮ้ย
อ่าไอ้เหี้ยนี่โอ้ย
พี่รอถังระเบิดรอถังระเบิดเข้า
โอ้ยไอ้เหี้ย
แปดเอ้ย
ไม่โดน
ไม่มีตายเหี้ยอยู่นี่พี่ไอ้พี่ไอ้ ฉันไอ้อยู่นี่นั่นไง ไม่เปิด
เฮ้ย
ด้วย
พี่ไอ้เกาะ
พี่ไอ้หลัง
อุ้ยไม่ได้ เออ อุ้ย
ไม่เอ้ยไม่น่าใช้ skill เลย
โคตรหนี
เฮียกูฆ่าจะดูเกือบแตก
มันเห็นปุ๊บไม่ใส่ปั๊บเลย รอจังหวะ ได้ไพ่ ไพ่สวย
โอ้กิ๊บไปเลย
พี่ไอ้มันวิ่งไปไหนไปแล้วมันวิ่งไปหามังกรแล้วอ่ะ
กิ๊บไปเลยเฮียแล้วไม่เอา
สิบวิ
ลงไปพี่ ที พี หกวิ
จริง มึงเสียทำไมเลย
อืม พี่มีพุ่งใช่ไหม
มี
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย เตือนติโอ้ไม่มี
กากาจะลงมา โอ้กากาลงมาจริง
อ้าว
พยายามเล่นบนก็ยังไง
กูนึกว่าปา skill แล้วมันตายหมดไอ้เหี้ยเปล่ามัน
เฮ้ย เยอะว่ะ
<laughs> มันหมดเวลานี่หว่าไอ้เหี้ย
แหมปลาปุ๊บหายหมด
อืม
เฮีย
ไม่ได้
ยันกันเอง ใครยังเปิดเพลงอินเดียไว้เฮีย พากูไปทัวร์
เพลงเกาหลี
ทัชมาฮาว
เฮ้ยล่างล่างล่างมันลงล่างนะ
โอเค
เป็นละ
เมียตีซอน
ดักดักดัก
เอาไอ้เหี้ยนี่
อย่าอย่ากลัวอย่ากลัวผมผมมีหิวสวนให้
มึงคอนไปเถอะไอ้เหี้ย
ขอดาร์คฮาเวดหน่อย
โอ้ย อยากได้อยากได้อยากได้ อยากแฟกไปใส่แล้ว
ถ้ามันไม่กลับถ้ามันไม่กลับผมว่าผม W แม่นอยู่ ถ้ามันไม่กลับนะ
จะอยู่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เออไม่มีเหตุผลให้มันอยู่เลย
กลับไปแล้ว
เฮ้ยอยากได้อ่ะ ไปไปเก็บเทเลไว้ดีกว่า
ไม่มีปลอบใจทั้งนั้น ไม่มีคำปลอบใจ
เจ็ดศูนย์สี่ว่ะดาจิม <coughs> ดาจิน
ไปเด้อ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 
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยล่าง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 
เอ้ยได้ได้ได้พี่ไออันติเข้าได้ผมอันติตาม
Target locked.
โอ้
แม่งมีวอร์ด
ไป
ไปไหน
โอ้ตีคีบตีคีบโอ้แรงแรงแรงไอ้เหี้ย ได้เอ็กเซียมแล้วกู
เอ็กเซียมเลี่ยมทองว่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงสับไพ่ ของเราเหรอ
ไอ้กู
ฝั่งเราสับ
อ้าวไม่โดน
อุ้ยตกตกตกตรงหัวมัน
เฮ้ยอย่ามาใกล้ชู
เอาของขวัญมาฝาก
อ้าวโดนอยู่ดี
ทำไมพี่ต้องรังเกียจด้วยวะเราทีมเดียวกันนะเว้ย
เฮ้ยกาการมันได้แฟดป่าวะพี่
อีกแล้ว อุ้ย ฮะ
กากาการมันแฟดเนาะตอนเราดักเมื่อกี้
แปดแปดแปดตอนเราดักรอบแรกไง
ตั้งแต่ตั้งแต่คิวยังไม่ออกอ่ะนั่นแหละรอบนั้นมันแฟดอยู่
แต่อยู่นี่
ควยบาท
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิมาดิ
ลัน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 
ดันได้เรื่อยไล่เรื่อย เวนแม่งสไลด์มา
อืมอะไรวะ
เวียนอยู่เวียนเวียนอยู่นี่
อะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
อ่ะเฮียอะไรเนี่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 ยฮะฮะฮะ
มึงเป็นใครเนี่ย
ฮะ
เดียวไปเลยเอาไปเลย พี่พี่ดิวพี่ถ้าพี่อยากได้คิว
เฮ้ยมึงเปิดมึงขึ้นไปกับพี่ไอ้แล้วเนี่ย
<laughs>
เปิดแบบไม่พี่ไอ้แล้วพี่ไอ้ตีใส่เลยแม่ง
แม่งสามลุมหนึ่งแม่งมีตัวเกือบตายด้วยอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ตานี้แม่งมีไอ้
มันน่าจะมีวันตรงนี้
บักคิวป่าวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบักคิวอยู่ไหนวะอ๋อ
นั่นเลย
บักคิวต้องโดน
เข้าโซนอยู่อันนี้ลายนี้เข้าโซน พี่ เอาแล้ว พี่เข้าโซนกู ส่วนโอ้โหพี่ทิวแม่ง top five ว่ะ
จริง เติมไว
แม่งฝั่งนั้นแม่งทำอะไรก็ bad อ่ะ ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วล่ะ
สิบ สี่ยี่สิบหก
เฮียแบดแอด
โอ้สี่ยี่สิบหก ไม่ยอมด้วยนะประเด็นยี่สิบแล้ว
สู้เว้ยอะมีตัวเลดอยู่
เดี๋ยว
เลทเนี่ยเลท
ปั๊มปั๊มเคดี
อ๋อวิ่งนะ
ปั๊มสกอร์เคดี
เฮียมันเดินตามเอ้ยเฮียอยากได้จัดแล้วนะ
นั่นเดี๋ย
เอ้ยอะไรวะนะ
ก็วัดที่อะไรมัน
เอ้ยอะไรวะนะ
เนี่ยดีนักบอกอันนี้มาก่อน
กาการมันใจล้มแล้วพี่
โอ้
จริงๆน่าจะตีธรรมดาเลย
โอ้ กูตีธรรมดาเลยแหละเฮีย
อุ้ยเต็มเลย
เออ
สี่ตัวอยู่กลาง รออยู่รอถอย
แก้ไม่กล้าแก้
โดน
ไม่เยอะไป
โดนลม
เข้ามา
พี่ดิวตันหน่อย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ย้ายล่างเปล่า
จริงตัวไหนวะล่างตัวอะไรวะเวนเหรอ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะโอ้โอ้พี่พี่ไปพูดอยู่
พี่พี่
โอเคสแกนเลย
ตีดีนะ
มันไม่เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินสแกนแล้ว
บอก
ต้องสแกนเดินอะแม่ง แม่งถ้าสมมติทีมเราแม่งมีกีโม ฝั่งนั้นไม่ได้เล่น
เอ๊ะขึ้นมาบางตัวไม่ดี
ทีมเรามีทีโมด้วยเหรอ
ไม่
ไม่สมมติถ้ามี มันไม่ไม่ได้เล่นแน่ โอ้โห
สแกนป่าก็เหนื่อยละ
เต๋อ มึงฆ่ามึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรเหรออืม
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเวียนทั้งหลังเวียนทั้งหลังเวียนทั้งหลังเออตายเลย
โอ้ยโอ้โห
เอ้ยปอบตีกูไอ้เหี้ยโอ้โหเป็นโดนอีก
ป้อมตีกู
ปัง พี่ไอ้อยากจะเข้าก็เข้านะ
จริง
ผมรอตามพี่เสมอ
อยากจะเข้าก็เข้าเหรอ แล้วถ้าเข้าอีกเหี้ยนี่นะ
เฮ้ย
อ้าว
ไปด้วย
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
มาแล้วลูกไปพอดีไปด้วย เชี่ย อะไรวะสโลว์ดักจังวะอะไรวะเนี่ย อ๋อรีไล
มันเถื่อนเกิน
หมดละเอาวะล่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 ะ เอาว่าเอาว่าแล้วกูแทงป้อมเหรอเนี่ย
ทำไม ทำเพื่ออะไร
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้โหแม่ง ไม่มีอะไรยับกว่านี้อีกแล้วอะ
อะไรเนี่ย กูยืนนี่เฉย
แจกเขาหน่อยแจกเขาหน่อย
แจกเขาหน่อย
อย่าว่า
อ้าวอย่าแตกอยู่ดี
แม่งโคตร toxic ไอ้เหี้ยแม่งสะใจว่ะ
อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่ม แต่เห็นแล้วมันชื่นใจ